ให้ได้
ราคาวันนี้พิเศษสำหรับทุกๆคน
มา ตามประส
<laughs> โอ้แม่ที่บอกว่างานนี่ล่ะคอยนอนแล้วคอยยันวะนะแม่ที่บอกให้เขาไอ้ทำครีมทาผิวเห็นไหม
โอ้แม่สุชา
ครับก็นี่อีกนี่
มันเสียนมันมาเรื่อยๆ ผลิต แต่ว่า
เอาให้มันชัวร์ก่อนแบบอะไรที่ไม่ชัวร์ก็ไม่อยากทำ
แม่น เกี่ยวกับอีกแล้ว <laughs> คิดบ่ออก เกี่ยวกับเรื่องผิวนี่มันเซนซิทีฟถ้าเกิดแพ้ถ้าเกิดหยังมากสิแม่มันก็สิแบบว่า โอ้บ่ได้เปลี่ยนจ้าแค่บางมือมันก็บางมือแล้วก็อาบก่อนขั้นอาบก่อนก็ให้เราบีบเองแล้วเนาะขั้นมือใดอันอาบที่หลังคือจังมือเช้านี่เฝ้า เดี๋ยวปุ่นคิดไปเอง กดลิงก์ที่ปักหมุดได้เลยนะคะตอนนี้ ครีมอาบน้ำแชมพูทรีทเมนต์แล้วก็ทุกๆอย่างพร้อมส่งนะคะวันนี้โปรโมชั่นส่งฟรีในทุกๆสั่งมือนี่ล่ะซื้อน้ำแอนนี่ซื้อน้ำแอนมือนี่ก็คือโจ๊ก แล้วก็จะได้ของไปเอาไปใส่ ถ้าซื้อน้ำแอดมินก็สิจังนึงแต่ว่าคันมือนี่ ซื้อน้ำแอนก็คือโอเคก็คือจบ เรียบร้อย มันทำไมเปิดแฟลชไม่ได้อะโทรศัพท์ตัวเองอะ อ๋อเปิดแล้ว ขอบคุณทุกๆออเดอร์เลยนะคะวันนี้ใครสั่งซื้อก็ขอให้ใช้สินค้าของเราอย่างมีความสุข ใช้สินค้าของเราอย่างมีความสุขนะคะ ขอบพระคุณที่อุดหนุนแล้วก็ขอบคุณทุกๆคนที่อยู่เป็นเพื่อนกันคือ เหตุออกมาอยากให้พี่น้องได้ใส่ สิ่งที่ดี
ไอ้นี่ยังอยู่เลย
แล้วก็ใช้เหมือนเราบางคนเป็นแฟนคลับเรา เฮ้ยอยากรู้ว่าแอนบอยใช้อะไรอันนี้คือใช้จริงๆใช้เหมือนเรา ใช้เหมือนเราทุกอย่างเราใช้ทุกอย่างเป็นของเราเองนะคะขี้หมับนาหมูตาม่าเด้พี่น้อง เพิ่งมาเลยสดๆร้อนๆเพราะว่ามันขาดตลาดไปเมื่อกี้แล้วก็ หมดไปอันนี้สั่งมาเพิ่มแล้วเยอะอยู่ตุนไว้ก็ได้นะคะ
ไอ้นี่
พรุ่งนี้วัดกกกา
ต้องลองผัดแบบไอ้
950ใช่ไหมพ่อ250ใช่ไหม
350
อ๋อ350
ใช่ครับ3 ขวด950
เอาคอยคือ
3 ขวด 950
ก็คือบ่หูจักราคาของ อยู่ในกลุ่มอ๋อครีมอาบน้ำ350 3ขวด950 บาทค่ะ ขวดเดียว350มีส่งฟรีให้ด้วยนะซื้อกี่ขวดก็ได้แต่ว่าซื้อ3ขวดคุ้มกว่าปกติ3ขวดมันจะเป็นพันเท่าไหร่ก็พ่อ
ปกติ3 ขวด 1,000แล้วจ่ายค่าส่ง
แค่ราคาปกติใช่ไหมแม่
แม่แล้วถ้าปกติแบบ แล้วก็มารีวิวให้ลูก หนูไม่ค่อยรู้ราคาของเด้ เพราะว่าส่วนมากฝ่ายบริหารก็จะอยู่ตรงนั้น ก็จะรู้เวลาอย่างเงี้ยเขาก็จะส่งเข้ากลุ่มแต่ว่าก็ไม่ค่อยได้อ่าน ค่ะคุณแม่กดลิงก์ที่ปักหมุดเลยนะคะลิงก์จะอยู่ด้านล่าง แม่กดลิงก์ที่ปักหมุดลิงก์จะอยู่ด้านล่างเลยนะคะ กดลิงก์เข้าไปแล้วมันก็จะมีตัวสีฟ้าๆที่มันจะเป็นลิงก์ให้เรากดแม่ก็กดเข้าไปแล้วมันจะลิงก์เข้าไปในช่องข้อความของเพจแล้วคุณแม่ก็บอกว่ารับครีมอาบน้ำ3ขวด3ขวดวันนี้950แล้วสวัสดีค่ะมีทุกอย่างเลยสอบถามแอดมินก็ได้เช่นกันนะคะกดลิงก์ที่ปักหมุด ได้เลย ข่อยก็เฮ็ดมาสู่ส่งแล้วข่อยก็เลยแบบรู้สึกว่าแบบสร้างจัดไปเลย30จะไปซื้อหลังเวทีหลังเวทีน่าจะยังไม่ได้มีอ่ะ
ครับ
หลังเวทีน่าจะยังไม่มีทรีทเมนต์
เพราะที่เป็นเพิ่งมาเขามาบ้านเราเลย
ที่ อาบน้ำมายัง เพราะว่าเมื่อกี้มันหมด
ครีมอาบน้ำก็มีอยู่ครับหน้าเวที
ครีมอาบน้ำมีอยู่ค่ะหน้าเวทีแชมพูอยู่ที่สำนักงานอยู่ที่บ้าน ขอบพระคุณที่มีภาระ